เฮ้ยเล้ง ถ่ายติดมาอย่างนี้ก็เหมือนไม่ติดปะวะ
ผมว่าเหมือนไฟล์มันเสียมากกว่านะครับ
กล้องเราแม่งไม่ถึงขั้นแน่เลยซื้อใหม่เหอะ
โอ้จะไปซื้อได้ไงครับตังค์หมดแล้วสร้อยทองผมพี่ก็ไปขายหมดแล้ว
เราต้องตามหาไอ้หนุ่มนี่ให้เจอ ไอ้เด็กนี่แหละที่จะพาเราไปเจอผีและได้ถ่ายอีกรอบ
เอ้า เมื่อคืนเราก็เจอแล้วเนี่ยครับ
มึงอย่างโง่ได้ไหมมานี่เลยมานี่มานี่ มอบ
โอ้ยอุ้ยอุ้ย
เจอแต่ถ่ายไม่ติดชมรมก็ถูกยุบอยู่ดีปะวะ
แล้วเราจะทำยังไงดีอะครับเนี่ย
ถึงเวลาเองแล้วน้องรัก ถึงเวลาที่เอง ต้องสำแดงความอัจฉริยะของมึงออกมา จัดไป
เจอแล้วครับรุ่นพี่จูเนียร์
หลังหลังหลัง
นี่ครับ เขาเรียนอยู่ที่มหาลัยเดียวกับเราด้วยครับ
เดี๋ยวเราได้เจอกันแน่น้อง
โห ไข่เจียวหมูสับ ของโปรดฉันเลยอะ นี่ นาย ไข่เจียวหมูสับอะของโปรดฉัน ขอฉันกินสักคำเถอะนะ
เธอเป็นผีเธอจะกินได้ยังไง
ได้ดิ นายแค่จุดธูปแล้วก็นึกถึงฉันแค่นี้ฉันก็กินได้แล้ว
ไม่
นายรู้ไหม ตั้งแต่ฉันตายมาห้าปีอะ ฉันไม่เคยได้กินของอะไรดีๆเลย ของที่ฉันกินได้ ก็แค่ของที่เขาทำทานให้กับสัมภเวสี แล้วฉันก็ไม่เคยแย่งทันเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้วอะ ขอฉันกินสักคำเถอะนะ <laughs> นะ นะขอคำหนึ่งเนาะขอคำใหญ่ๆโตๆ
เธอจะไปไหนเธอก็ไปเลยไป ฉันรำคาญเธอจะแย่อยู่แล้ว
อยู่นี่เอ
นะ
ง
ขอนิดนึงนะ
ด้วยความอัจฉริยะของฉันเนี่ย นายหนีพวกเราไม่พ้นหรอก
ไอ้น้อง พี่รู้นะ ว่าเอ็งเนี่ยมองเห็นผี เพราะฉะนั้นน่ะพี่ว่ามาอยู่ชมรมล่าท้าหลอนกับเราเถอะ
ผมไม่สนใจอะ
เอ้ย ใจเย็นๆและคิดให้ดีๆก่อนนายอาจจะยังไม่รู้นะว่าชมรมเราน่ะยิ่งใหญ่ขนาดไหนไอ้เล้ง
ครับ
ชุด
มาเลยครับรุ่นพี่จูเนียร์
ผมกำลังมองหาคำตอบที่เป็นสัจธรรมที่ทุกคนกำลังมองหา เพราะชีวิตมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างให้เราต้องเรียนรู้อีกมากมาย และต่อสู้ไปด้วยความพยายามเพื่อที่สุดท้ายแล้ว ต่อให้เราไปไม่ถึงดวงจันทร์อุ๊ย ตีผมทำไมอ่ะ
เหยียบเค้กทำไมวะ
โอ้ยแค่ถูกเองแค่
เอ้ยอุ้ยเอ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยเล็กเล็กหนีไปไหนเล็กฮะ
เฮ้ย ไข่เจียวหมูสับ นี่มันของฉันนะ
ได้กินคำเดียวไง